ชิลล์เว้ยครับ ตอนนี้เรากำลังจะรอดูโชว์ที่เซินเจิ้นนะครับ ที่ศูนย์วัฒนธรรมของจีนนะครับ ที่เมืองเซินเจิ้นนะครับ ตรงนี้เป็น ลานแสดงนะฮะ คนเยอะเหมือนกันครับ คือใครๆที่มาก็คงต้อง ต้องมาดูเนี่ยครับ ทีนี้ก็ น่าจะมีการ บุ๊กโซนไว้แล้วนะฮะ ที่นั่งเยอะครับ น่าจะเยอะกว่าคนที่มา คนก็มาเรื่อยๆนะครับ แต่ที่ผมสนใจที่สุดคือในจอตอนนี้มันจะเป็นงานแบบ Water Festival คล้ายๆ เรียกง่ายๆว่าสงกรานต์เลยครับ คือเขาจำลองลานแบบ ซุ้มแบบไทยแล้วก็มีเทศกาลสงกรานต์ที่นี่เลยนะครับ ก็น่าสนใจ ว่าเทศกาลต่างๆนะครับ ถ้าเราไม่รักษาดูแลให้ดีที่ อาจจะโดน จัดบ้างก็ได้ครับ ได้